พูดถึงเรื่องสวัสดิการชุมชนก็ผูกโยงไปถึงสวัสดิการ เกี่ยวกับเด็กผู้สูงอายุนะครับ กรณีของผู้สูงอายุนั้นรัฐบาลก็มีนโยบายออกมาหลายด้านนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุนะครับล่าสุดทางสำนักงานเขตบางกะปิก็เปิดรับลงทะเบียนแล้วก็ จ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุซึ่งมีจำนวนไม่น้อยนะครับในพื้นที่ ที่สำนักงานเขตบางกะปิเปิดรับลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพื่อเป็นการสร้างหลักประกันรายได้และตอบแทนการทำงานหนักมาตลอดชีวิตให้แก่ผู้สูงอายุรวมทั้งกระตุ้น ค่าใช้จ่ายภายในประเทศรัฐบาลจึงได้จัดสรรงบประมาณเพื่อจ่ายเงินเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุทั่วประเทศที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป โดยจ่ายในอัตราคนละ ห้าร้อย บาทต่อเดือน นางแสงเพ็ญวิวัฒน์พนชาตินักพัฒนาชุมชนสำนักงานเขตบางกะปิกล่าวว่าทางสำนักงานเขตบางกะปิได้มีการจัดระบบในการจ่ายเบี้ยยังชีพแก่ผู้สูงอายุโดยแบ่งโต๊ะสำหรับให้ผู้สูงอายุได้มาติดต่ออย่างสะดวกทั้งห้าโต๊ะพร้อมทั้งจำแนกเป็นอักษรตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนฮูกเพื่อง่ายต่อการจำแนกรายชื่อในการขอรับเบี้ยยังชีพอีกทั้งเพื่อความรวดเร็วในการขอรับนะครับ เพราะในแต่ละครั้งมีผู้มารับเบี้ยยังชีพเป็นจำนวนมากกว่า สองพัน คนทำให้ทางสำนักงานเขตต้องมีการจัดวางระบบการตรวจรับรายชื่อของผู้ที่มารับเบี้ยยังชีพอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ยังมีการให้บริการของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการเปิดบัญชีกับทางธนาคารเพื่อสะดวกต่อการรับเบี้ยยังชีพในครั้งต่อไปโดยผู้สูงอายุไม่ต้องเดินทางมารับเบี้ยด้วยตนเอง โดยสามารถรอรับเบี้ยยังชีพได้ทางบัญชีที่เปิดไว้กับทางธนาคารในทุกเดือนของสำนักงานเขตจะโอนเบี้ยประจำเดือนไปให้แต่ทั้งนี้แล้วแต่ความสมัครใจของผู้รับเบี้ยยังชีพเอง
ณตอนนี้มีอยู่ สองพัน กว่าคน สองพันสามร้อย ก็คือพยายามที่จะจะจะผลักดันให้เขาเปิดบัญชีจะได้โอนเข้าบัญชีจะได้ไม่ต้องมาเป็นภาระจ่ายทุกเดือนทุกเดือน แต่ว่าก็ยังมีมีเยอะอะค่ะ ที่ยังไม่ยอมเปิด <laughs> บัญชีเนี่ยเขาเขาไปไปไปกดเองไม่ได้ เขาก็ต้องมอบให้ลูกหลานไปเปิดไปไปกดให้ บางทีก็ไม่ได้ตังค์ไงเขาก็เลยสมัครใจที่จะมารับเองที่นี่มากกว่า